โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปรีวิวเจ้าเทนกะ หรือว่าเจ้าสาวผมสั้นของเรานั่นเอง ไปดูกันซิว่า skill มันเป็นยังไงบ้าง เทนกะของเรา skill แรกคือเทพพันปักษา เอ้ยเทพปักษา เอ้ยปักษาสวรรค์ ยกเลิกอมตะศัตรู สร้างความเสียหาย เฮ้ยโกงอยู่เลยนะ เพิ่มการใช้ทักษะ เวลาโจมตี สตีติดตัวอะไรเนี่ย ได้รับเมื่อติดอย่างน้อยสองตัวสามารถ ลบศัตรูอุ้ย สร้างบาเรียทักษะ สองเฮ้ยโกงนะทุกคน skill เก้าดาวอะไรเนี่ย พายุหิมะ ผมว่าพายุหิมะเนี่ยโกงสุดละ ไปไปทดลองกันเลย ผมจะเอาเจ้าดูบิทไป ไปยืนแท้งให้มันนั่นเองก็เพราะว่าผมไม่มีแร่ไปอัพเทนกะ มันเลยบาง บางนิดหน่อย มันยังไม่สมบูรณ์นั่นเอง ผมจะพามันไป พาไปดัน stage stage หลัก มันจะไหวไหม ท่านแน่ โอ้ hard <laughs> เราลองมา stage ที่เท่าไหร่เนี่ย เอาสักสามร้อยกว่าแล้ว สามร้อยแปดสิบแปดมา ผมจะเอาอดูบิสมายืนให้นะ เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันก็สวยดีนะ ถ้า skill ยังสวยอะ เนี่ย เฮ้ย ผมไม่อยากคิดเลย ถ้ามันแบบตันหรือว่าอะไรเงี้ย เก้าดาวเงี้ย ผมว่ามันโหดนะเฮ้ย ทุกคน มันเป็นตัวไหวพริบที่โหดนะ สายไหวพริบอะ สายเวทอะ เนี่ย อารมณ์เจาะกันเลยทีเดียวเชียว เฮ้ย แต่ถ้า ถ้าสมมติผมเอามาตัวเดียว เดียวๆอ่ะ คือไม่ได้เว้ย มันยืนไม่ได้ มันต้องเอาดูบิสมายืนด้วย ลองอันนี้กัน เขาว่าโหดนักโหดหนาเนี่ย แตก เนี่ย มันบางเกิน ต้องใส่ระยะให้มันด้วยทุกคน เนี่ย โคตรสวยเลย skill ยังสวยอะ เนี่ย อาดูบิสยืนรัวจัด เนี่ย เทนกะเรายังสวยอะ เออ เอา อืม มารัวๆเลยทีนี้ รัวจัด มา มาไหม โอ้ ไอดีหลักผมไม่ได้เว้ยทุกคน แต่ผมได้ไอดีรองอ่ะ ผม ผมละงึดหลายอะ อะไรอ่ะ โอ้ ผมอยากได้ไอดีหลักจัดเลย โคตรโกงอ่ะตอนเนี้ย เนี่ย ได้อยู่ ได้อยู่ทุกคน ผมว่ามันโกงอยู่ได้อยู่ ไปลองอีกอันหนึ่งตรงไหนวะ นี่เลย โหดๆเลย ร้อยสิบเจ็ดไป เฮ้ย ร้อย เอ้ย ร้อย เอ สี่ ร้อยสิบเจ็ดไป ลุยลุยลุย ผมจะให้ดูแบบช้าๆชัดๆเลย รอบเนี้ย เนี่ย เนี่ย ทุกคนดูว่ะ มันใช้ skill อ่ะ เนี่ย วงแหวนอะไรไม่รู้สักอย่างแหละเนี่ย ป๊าด ให้ตายเถอะ ถ้ามีเกียร์โดนนี่สุดจัดเลยอะ แบบทั้งโดนทั้งสร้าง ranger อย่างเงี้ย โห เนี่ย เนี่ยมันแรงอยู่นะ แรงจริง เนี่ย โอ้โห โอ้โห เตะรัวเกิน มันวาร์ปไปเตะเว้ยทุกคน เฮีย อย่างเท่อะ เนี่ย ดูช้าๆชัดๆ เนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย อย่างปั่นเลย วาร์ปไปเตะ เนี่ย มันก็โหดอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเจ้าเคียวกะ เดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนึง เกียร์ก็ประมาณเนี้ย เนี่ย เนี่ย เคียวกะ เดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนึง ผม เดี๋ยวผมหาก่อน หายากเหลือเกิน ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าท่านจะไม่พลาดเคียวกะแน่นอน ผมรับรองได้เลย เดี๋ยวผมจะสรรหามารีวิวให้ดู ไปแล้วครับทุกคน